เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู ทาดาจะพาไปดูบรรยากาศที่สวนปู่นะคะ
ไอ้ล็อก มานี่ เอ๊ะหักเตะมันเลยนะ
เอลย่านะเธออุ้มเขาซะพ่อ
อันนี้เกือบใจเกือบใจ ไม่เหรอ
ด็อกด็อกก็อยากตามทาดาไปด้วยเหรอคะ
ไอ้ล็อกมา ล็อกมาเลยพ่อสูงมากยังไม่ถึงไหมน่ะ โอ้โห ไอ้คุณดารามันพูดเรื่องที่
ทาดารถอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ค่อยยากกับไปเอาป้านอะไรนี่ ไอ้ไรไม่พูดดีนี่
รถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวลูกทาดา
แม่ว่าตัดออกมันกินไม่ได้หรอป้า มันเศร้าหรอ
ป๊าดแตก งามสวยกว่าเดิมอีกพ่อ
แต่มันแต่มันเป็นหมาแค่มันไหล
เออแต่ว่าทำไมมันเยอะ
มันแมนอยู่บ่
สับปะรด
อันนั้นได้พวกนี้
ด็อกด็อก
อยากยี่เป็นคุยแง่บ่าน่ะ
เดี๋ยวกล้วยหอมเรานะคะ
นิดเดียว
ต้นเล็กนิดเดียว หมากเล็กเครือ
ได้ล่ะ กล้วยหอมทองพวกเรากล้วยหอมทองพวกเรา วันนี้มาชมสวนวันนี้มาชมสวน เนี่ยจ้ะ
อุ๊ย โอ้โห
ฝรั่งยายยีด
ป๊าด
ฝรั่งยายยีด
งานแล้วมันสิหักเลือดตัวนี้แม่
ว่า ของเราเอาเจ๊ไผ่ขาก็นี่บ่
ป๊าด
ไปอีดฝรั่งไปอีดเขาก็มีเหมือนกันเต็มต้นเลย นี่ ฝรั่งโอ้โห ฝรั่งไปอีดได้นี่
กิ่งแน่หน่อยนึง
จ้า
กิ่งแน่หน่อยแต่ว่าดกเอา
ฝรั่งไปอีด
เออฝรั่งไปอีกนี่แหละอร่อย
จ้ามามันอร่อยใช่ไหม อันนี้ก็กล้วย
แซ่บก็ซื้ออีกแม่บักฝรั่งของไปอีก
อันนี้ก็กล้วยของเราอันนี้ก็กล้วยของเรา
นี่กำลังแตกเครือนะคะกล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองกำลังเป็นหมากเป็นผล
วันนี้มะละกอลูกนี้นะมะละกอเถอะ
ตาบังต้นต้นมาลูก
มะละกอลูกใหญ่ๆเลยค่ะ
ตาบังต้นลูก
งามจ้ะ
ป๊าดต้นมะรุมสวยไหมพ่อ
เอาทำไมมันปลูกใส่ในกระถางล่ะ
เอากระเบี้ยมันแล้วก็ตัดออกห้ามันไปแล้ว
อ๋อแต่ว่าหากเราลงดินแล้วมันว่าแม่ ถึงว่ามันโตได้ขนาดนี้มะรุม
มันกำลังเป็นดอก
ป๊าด
เห็นมาทางนี้
อุ้ยพ่อเธอดูดิ เขียวเต็มเลยอ่ะ
เห็นมาทางนี้
โลกมันพวงพวงเต็มเลยอ่ะ
เนี่ย
อือหื
ป้า
อเชอรี่ป่าของเรานะคะ
เห็นไหม เธอรีบอะ
ต้นเล็กๆขนาดนี้ทำไมลูกมันเยอะ
ครั้งแรก ปีแรกเลย
เอ้ยเพิ่งปีแรกเพิ่งออก
ออกชุดแรก
ออกคืออะไร <laughs> ออกแน่
ดูอ้อยสวยสวย
เนี่ยออกมาแต่กี่ดินพี่ว่า โอ้ยอ้อยงามคากลาย
อืม
มัน
จนล่ม
พ่อ
อะไรแม่มันแดงหรือมันขาว
มันสวยจนมันล้ม
มันขาวเธอนั่นน่ะได้มัดไว้งามหลายนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหน ป้า ดเกิดเสียขนาดแห้งๆเนี่ย เฮ็ดบาปมันเนาะมันไม่อยากตายแต่
จนมาล่มลงจนมันงามหลาย
ป้า ดงามข้างไหน
เจ๊
เขาดูต้นขาเธอ
อยู่ไหนเนี่ย
ใบกระท่อมจ้ะ
<laughs>
<laughs> ใบกระท่อมอยู่สวนก็มีนะคะนี่คือใบ
ใบกระท่อม <laughs>
โอ้กิน
กระท่อม
ใบกระท่อม
กินแล้วก็ทำสวนได้ทั้งวันเลยนะ
<laughs>
อ๋อบอกหูงามเพิ่งเนี่ยนะลูก
เนี่ย
เออใช่
ใบ
นี่
จริงๆด้วย
กระท่อม
ต้นใกล้ๆนี่ไปดูลูกมันเลยเนี่ย
เขียว ต้นนี้ก็ใช่ต้นนู้นก็ใช่เด้อ
นี่เหรอ ไอ้ใหญ่ไอ้ฝรั่งไอ้เจ๊ จะถ่ายมาจากทางนู้นเลย
อืม
นี่มันสะท้อนแสง
ป้าบอกหูยังไม่ใหญ่ข้างใหญ่เนี่ย
นี่ไง
มันมะละกอใหญ่
นี่มะละกอใหญ่
มะละกอใหญ่
โอ้โหมันจะใหญ่ไปถึงไหนเนี่ย
อ๋อป๊าดใหญ่มากเลยนะเนี่ย
มะละกอนะ
มะละกอใหญ่
คนบักซีดาสิกินเท่าไหร่ตาม
ป๊าด ใหญ่กว่าหน้าธดาเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้แต่หน้าผู้ใหญ่กว่านั้นนะ
นี่ไง ต้นเล็กๆอ่ะ มันจะหนักมากขนาดไหนเนี่ย
ป๊าดใหญ่คัก
ต้องตามมา
อือหือ
นี่
โอ้พันอย่างไม่งามมากนะ
อันนี้แค่
สวยคักเนาะ
อัน มาแล้วนั่นก็เป็นก้อนนี้ผมว่าบางเดียวมึงเรื่องภาษาดี
ใจ
ไอ้ลือคือเรียนอีหยังก็ว่าลือดักเฉอ เอาเครื่องตัดหญ้าพ่อมาเอาไปแล้วบอก
ยังเพิ่นยังว่าเพิ่น
นี่แต่
ไหนต้นไหนอันนั้นมันขาวอันนั้นไหน
นี่เด้แต่ไม่ไปเบิ่งอ้อยนั่นแต่มัน
เอามันอ้อยหน่อยงามค่ะ
ฟังนี่นาเอา
โอเคค่ะว่าดีเกิดครับ
อือหือดูขาดู
ส่วนเรามีทุกอย่างนี่คือน้อยนา
ขายิ่งแตก ยิ่งตัดยิ่งแตกนะนี่ขาเรา
มีทุกอย่างยกเว้นเงิน
มีทุกอย่างยกเว้นเงินนี้มีน้อยนาเจ๊
โอ้โหน้อยหน่าเรา
ถ่ายไว้น้อยหน่อย
ไอ้มันขาว
อันนี้น้ำขาว คนอ้อยมันงามหลายเจ๊จังได๋
นี่นะคะน้อยหน่าเรา
อันนั้นป้าเขาโพดว่าได้
อ๋อเดี๋ยวมะเขือมะเขือต้นมะเขือ
มวยว่าหัน
เมอมะเขือนี่กินได้ตลอดเลยเนาะพ่อ
ป้ามะพร้าวมาซัดขึ้นข้างเก็บบ้านนี่ มัน
มันติด
เจ๊พริก
งามๆก็มาปลูกที่จะปลูกง่ายๆเนาะ
ชดาว่ามันติดรากนะ
เอาพริกคุณ
มะพร้าวเนาะ โอ้สวนงามข้างไหนมา
พริก
ใช่
สวนไหน
สวยมากเลย
แต่ตัวแต่หน้าแล้งน่ะมันจะอยู่ได้ไหม
กูดาอ้อยมาแม่ดำปูปู
เปิดเอาไปเลยไม่ต้องไปทำอะไรนะให้เป็นร่มแบบนี้นะแม่มาถึงดินมาถึงสมบูรณ์
อืม
อะไร
อ้อยเอ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยนะมันคุมดินไว้มันจะได้ไม่แล้ง
มันล่มมันแล้ว
ทาดามีผีเสื้อสีดำด้วยหนูเห็นไหมน่ะ
ล้มก็ช่างหัวมัน
ผีเสื้อสีดำ
กระเดมันขาวตาน่ะมันงามหลายพอได้มามัดกิน
เราอยากไปหาผีเสื้อด้วย
นั่นไงผีเสื้ออยู่ต้นอ้อยน่ะลูก
เบิ่งบักอันเบิ่งบักอันเดี๋ยวเบิ่งบักเขือได้มื้อเช้านี้แม่ก็เก็บไปจนเมื่อยแล้ว
อ๋อจะได้เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดลงข้างไปตรง
บ้านนี้บักอื้อเต็มไหมเนี่ย
พ่อหมด
คุณน่ะมะเขือ
เฮ้ยบ่ มาถ่ายเอาฟักทองมากันนะเกะ
มะเขือ มะเขือเก็บได้กินตลอดนะมะเขือ
โอ้เดี๋ยวรอบหน้าจะมาตัดหญ้าให้หญ้ามันสูงครับ
แสดงว่า สวนเรานี่
นี่ไงแตงคูแตงไทย
เออแตงไทยไม่ใช่สุกแล้วเหรอสุก
นี่แม่
เอามาเดี๋ยวจะไปกินบ้านเดี๋ยวแก้
ที่อีกอันนึง
เออพ่อเอาไปกินหวาน
ฟัน เนี่ย
เออเอา
สักลูก
แม่มีไหนเด็ดได้ไหมแม่
ไปเก็บ เออเดี๋ยวมีกันไกลอยู่
ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
แม่พูดกับย่า
แม่พูดกับย่าแม่
ใช่ค่ะแม่กำลังถ่ายคลิป
ไม่พูดกับหนู
แตงไทย
หนึ่ง หนึ่ง สองสาม นี่ไง
อือหือ
อ่ะฟักทองใหญ่
ฟักทองใหญ่ใหญ่
โอ้มันจะแก่แล้วต้นมันจะ โอ้ยหมดจอของกูสุ ส่วนอีใช่ตอนไหนอะ
อืมมันแต่ลูกใหญ่ๆนะเนี่ย
เห็นบ่ โอ้ยมันกองกันอยู่ต้นน่ะ มันทีกันอยู่
สองหน่วย
เออ สองลูกไอ้ตัดออกเยอะเขาก็จะมาขโมยเขาไงกันแม่
สวยมากเลยพ่อเธอมาดูฟักทองก็ใหญ่มากเลยนะ
โอ้ยดินดีป่านนี้เลยพี่
เนาะ
หนึ่งสาม
ใส่ปุ๋ย
ไม่ใช่ไอ้หลาข้าวโพดนะ
หลายลูกแล้วนะเนี่ย
หนึ่งสอง
มดก็จะกัดใช่ไหม
สามคนละ
อืม
เอาเลยล่ะ
เออลูกหนึ่งลอยอยู่ตรง
ที่ได้เห็นว่าสิแก่ละสิได้หนึ่งละ
ขาด
ที่สองมากก็สิได้หนึ่ง ข้าวโพดกับพักไง
ตุ้งตองก็พอประคองสิมาบอกแม่
ก็ดูนะแม่
เออ ว่าไปยังอ้อยนะ ไงคักตัวน่ะน้ำพออย่างหมอว่าคือไง
ใหญ่จริงๆ พ่อเนี่ยพ่อเธอไม่อยากบอกพ่อ อ้อยเอาสักลำไหมล่ะ
หมอผมมีฟัน
มันน่ะนาแรกมันจังสิหวาน
บ่มี
<laughs>
หมากอะไรมะปรางหรืออะไรนั่นน่ะที่แม่ตัดออกมาข้างบนน่ะ ไว้ตรงไหน
อันนี้เหรอ นี่
เอาทุเรียนตัวน่ะ
โอ้บอกโอ้ทุเรียนเป็น
ทุเรียนยังอยู่
เพราะว่า
ทุเรียนนั่น
ร่มพวกนี้มันบังไง
พ่อพญาซื้อมาให้มึงต้นนี่
นี่ไงอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้
เขาพี่ต้นนี่มึง
อือหือ
กับบักเขือเนี่ย มึงได้2 ปีที่มึง
เราไปหาแม่
ป๊าดอยู่ได้โดนคักเนาะแม่บักพริกกับบักเขือแม่
เออมุมแรงเซยวะได้กินจนเมื่อย
โอ้งามครับหน้าฝน
เราไปหาแม่
บอกพวกตระกูลซี่มึงมาดูพลาดแล้วนะ
มึงเนี่ยต้นบักเขียพ่อเห็นปะ
ออกพรรษา
เดี๋ยวไป
ส่งเราไปหาแม่
นี่แหละไม่แน่แกอาจจะมาก็ได้
ต้นบักเขียผม
ออกภาษาเออ
เดี๋ยวไปดูต้นบักเขียแม่บอกเฮ็ดเป็น
นี่ออกครับ
เห็นมาเฮ็ดเป็นให้เป็นให้ไปเนี่ย
เออนี่ไง
เอาได้มาจับเขาสักหน่อยดิครับวัน
น่ามาจับอมยิ้ม
อ๋ออยากหาแม่เพราะว่าอยากได้อมยิ้มเหรอลูก
เออกูละมักลูกสูนี่ เวลาไม่อยู่แก่นี่มานี่
อ
แม่เมื่อคืนนี้แม่6
ืม
เฮ้ย
ทุ่มแม่เมื่อคืนนี้6
ฮะ
ทุ่มร้องไห้แม่
มาพี่มาลูกมา
นอนอยู่ นอนอยู่แม่ว่าเขาว่างไหน บอกจะสอนนอนร้องไห้นะนอนใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
ปลอบใจเจ้าของ
ต้นมักลำไยจีได้กินไหม
แล้วปลอบใจเจ้าของ
ตาม
ฟ้ามันจ้อยครับ
จะดูนะ
ใจเย็นนะ
ตัวอะไรกินก็ไม่รู้ตั๊กแตนหรือเปล่า
แต่หมูเป็นอะไรลูกนี่
งามอยู่แต่มันก็จ้อยครับเนี่ย
แต่ต้นผักหวานนี่เฮาสีใหญ่บ่นี่ ต้นว่าผักหวาน
เออผักหวาน
เราไปใส่ปุ๋ยก็ตาย
ใส่ตัวข้างหลัง
นะ มันชอบธรรมชาติมันเอาไป
อันนี้แม่ก็มาตัดใบขึ้นนี่แม่ว่าแม่อยากได้โฮม
ต้นผักหวาน
ใบก็ได้ปุ๋ยเห็นดินี่เด้
แม่นมันใหญ่ๆบ่นี่แม่มันที่เราเคยขุดอะอืม
เออมันหาหน้าที่ มันเฮ็ดนั่นที่เฮาเฮ็ดกินนั่นล่ะแต่กี้มันอยู่เทิงพุ่นพ่อย้ายมาปลูกนี่มันก็มางามอยู่ที่
อืม
นี่
มัน5 นาทีนะจ๊ะ
เนี่ยลำไยยังว่าแม่ว่าโอ้ยเพี้ยนเอาในพ่อเพี้ย
โอ้ยลูกอมเลยครับ
รู้ว่าบ่แน่เด้อ
ลูกหลานได้กิน
คันเลาติดเลาก็สิแตกเอาแตกเอาเลยล่ะ
เตี้ยเราเดี๋ยวได้เหนียว เตี้ยก็มีแต่น้ำเนี่ยเนาะ
ก็รอลุ้นว่าหน้าแล้งเขาจะผ่านพ้นไหมถ้าผ่านพ้นได้นี่รอดเลยล่ะ
คือเราก็ปลูกมันไม่มีที่ตักทุกอันโดนที่ตักน้ำถังสีน้อยๆ
เพิ่นว่าว่าสิได้น้ำลงมาเพิ่นว่าได้ลงมาโน่นนี่ตะเกียบแล้วบ่อยู่ตะเกียบสีม่วงแล้วก็อันนี้ต้นแถวนี้
ไปยังไงมา
ต้นไหนแม่สีม่วง
ต้นขึ้น
อืม
สีม่วง
แม่แบบไหนต้นไหนสิเนาะ
นั่นต้นนั่นแหละน่ะเห็นไหม
เกิดลูกเดียวนี่บอกใช่ไหม
เออที่มันออกลูกเดียวนั่นแหละเพราะ
งามคักงามเนี่ย
มานี่ต้นมันแม่เลยว่า
แล้วมันก็ลูกใหญ่แล้วมันก็หวานมากเลยล่ะ
อันต้นมันแม่ว่าไว้เถอะอยู่ห่มมัน
โอ้น่าอยู่มากเดี๋ยว
ร่มรื่นได้เหรอพ่อเห็นไหมเวลานั้น
ต้องมาตัดหญ้าให้เพื่อน
อืม
วันนั้นเดี๋ยวเราขี่รถปิกอัพกลับเรานะเพราะเราจะมาอีกเรารถเก๋งมันน้ำมันไม่ไหวหรอก มาตัดหญ้าให้เพื่อนสวนงามป่านนี้โอ้สวนงามไป ตัดหญ้าให้เพื่อน
ฝั่งนี้ไงตัดไปเลยเนี่ยฝั่งนี้
ข้างๆแล้วก็จะมาลุยหญ้าให้พ่อให้ปู่ พ่อตัดไม่ได้หรอกเลย หญ้า
เมื่อเช้าเขาก็ว่าสิออกมาเล่นหนทาง
โอ้เธอก็ดูแรงเพิ่นนะ
ไม่ยังเลย
เอารถปิกอัพกลับก่อนเราค่อยมา ตัดหญ้า
เย็นสบายไหมลูก ตรงนี้มันร่ม
อันนี้ต้นกระเจียวเหมือนในเลือต้นกระชาย
เป็นว่าน
ต้นว่านเหรอ
นี่บองนี้ก็ได้อยู่ห่ม
อยากไปหาดกดกกับแมว
มาได้แล้วกับแมวไปอุ้ยสวยมากเลยสวนนะ สุดยอดเลย
ผู้ใดมักเสียบปกติโน่นนี่มันจะแห้งเลยเมืองต้นบักเขียบ
ตัวแต่หน้าเลี้ยงเนี่ยดีแม่
มันสิเด้มัน เมืองคาไปยัง
ตัวหน้าเลี้ยงเนี่ยก็เหมือนตัวมันแบบมีน้
ค่าแห่งตัดแห่งแตกเนาะแม่คาน
เอาแดดเดี๋ยวพ่อไป
ำมันตัวแบบมีน้ำ
คือน้ำ
มันเขาจะแสบแทน
เดินไปฝั่งทางนู้นก็ได้พ่อมันจะได้ไม่แดดเกินไป
โอ้ยก็บอกฟังกันเลย
นี่เด็กบักเขียบเพราะว่าอย่างที่
ไปตูนฝนน้ำหน้าแล้งจะสะออนอยู่หน้าฝนน่ะ ไปตูนทั้งคนสูดใส่ไปตูนทั้งต้นไม้
เนี่ยปีหน้ามันบ่ทนสิได้กินบ่ ปีนี้บ่ทันได้นี่
โอ้ ยมันเขียมางามมาแค่
อืมงามคัก
แต่มันเป็นเบี้ยอยู่
โทษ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 
สวยคักไม่บักเขียบ มันชอบดินแบบนี้ได้นี่เนาะพ่อ
นี่ละอัน เดี๋ยวบางแรงหั่นน่ะโอ้ยเราหดเนาะยามมันตายเนาะ แรงมันหั่นแหงหัวก็ลงแมันบ่
ใหญ่คักนี่ต้นนี้
มานี้โอ้ย แต่ว่าเราตัดทั่วทางน้ำบักเขียเราอยากได้จ้าลงเดียวไปดูนี่มันให้นี่มันเป็นบักเขียเบิดนี่
ยาวไปเลยเนี่ยอืม
สวยของเพื่อนตัวนี้ สมมติเพื่อนลงทุนอยู่
บาดนี้อันปี
สมมติเพื่อนลงทุนลงแรง
แล้วปีสิมานี่คันพวกนี้เป็นหน่วยนี่สูบ่ทนที่กินน่ะ ย่านฮอดเต้ได้ขาย นี่ขั้นต้นก็ยังว่า
เหมือนทางไปวัดป่าบ้านตาดนะเนาะพ่อเข้ามาขายอยู่ข้างทาง
มันไม่ใช่น้อยๆตัวนี้ยากตัดยากด้วยนี่โคตรยากเลยเนี่ย
ตัดนะอย่าตัดออกเบิดอยู่เหลืออยู่แดนเขาแปลนหลายมันเข้ามา
ตัดสูง
บ้าแปลนะตัวนี้หมดมันยังเหมือนยาน
มันดูนั่น
ดูดกดก
นี่นะลูกคือหอมเลยมั้งวะ ไม่รู้อยากได้หยัง อร่อยไหมเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วเขาจะโง่ไปแล้วเขาเห็นหมดแล้ว
อร่อยไหมเนี่ยตัดอาจจะให้มันเหลือแดนเขาละตัดไปจังซี่ แต่ว่าบอกอื้อเราหันเราว่าเป็นเราบ่ทันได้อยากตัดออกแล้วบ่ว่า
อยากตัดหมดเลย
บ่ให้มันเห็นหน่วยบักอื้อ
อยาก
อืมเด็กคนนี้ไม่สนอะไรเลย กินเอากินเอา กินเอากินเอา
มีนี่แหละช่วยไม่มีนี่ช่วยช่วยแล้ว
ตามหูบ่ว่าพวกแม่เฮ็ดจังไดนี่นี่จังงาใดมันบ่เป็นตาใหญ่นี่
ไม่เอาโอ้เขา
ออกจังซี่แม่น่ะ
ก็ดูในคลิปครูบาอาจารย์เขาสอนหนึ่งว่าแม่
ตัดออกจังว่ามันใหญ่มันงาม
อย่าไป
ดูมันแตกงาม
มั่วก็ดูเขาสอนเสียเวลา
นี่อย่างมันไม่พออีหยัง อันแล้วที่ดาไปยืดนะ นี่แหละดาวที่ ลูกอ้อยกันนะ อ้อยกระดานเงาเดียวยังลงลงเลย
น้ำมาจากไหน
น้ำไม่ต้องบ่อไหลไปว่าเต็งเอาอยู่
ต้นฟาง
ถ้าเด็กค่าบ้าน
แม่ตัดให้จักลูกในอยจ้ะหนูสิลองไปชิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บ
แต่มันยังไม่ยังจืดอยู่นะ
เอ้า
มื้อหน้าก็
จืดบ่
ต้องให้มันขาวกว่านี้ที่ตัด
อืม
มันสีมันเหลืองกว่านี้นะ
หัวที่ชูคนแม่เจ๊
ที่เขียนมันก็อยากกินนะ
อืม
เจ๊
ที่นี่
เอามันก็น่ากินนะเธอดูสิดกกระดกอยู่นะ
คันพ่อเพิ่นได้ยินเพิ่นแฮงตัดให้กันซุ่มซี่ซุ่มหาเด้
หมอค่อยตัดเอาโน่นได้นะแต่ว่ามันจืด
ว้าวว่าแต่อยากเนาะ
จืดมันจืด
เอาแล้วที่ไปอีเราให้เรามันก็ลูกเล็กนิดเดียวหรือว่าของเพื่อนมันได้ที่แล้วนะ
เล็กแต่ว่ามันค่ะมันมอสิสุกมันแซ่บ
อ
เออืสุกนิดนึง
ม
เอาตามเห็นต้นนี้จ้าแล้วมันขึ้นใหญ่แต่ ดอกเรืองน่ะ
มีความ
แม่ตัดยอดเลยเด้อ
เรื่องอะไรก็
แป๊บเดียวมันก็แตก
พ่ออร่อยเนาะ
กำลังดูรถใหญ่
โอ้รถเกี่ยวข้าวทาดาเห็นไหมคะรถเกี่ยวข้าวนั่นเห็นไหม
น้องไม่ใหญ่ โอ้โห ดูรถดูรถ
รถตัดต้นข้าวรถ
แดดร้อนมาตรงนี้ร้อนเออ เดี๋ยวเรามองไปดิ
ดูที่ซื้อเป็นน่ารักนะ
มองไปหน่อยค่ะ จูงแขนกันมาละ
ปีหน้าพี่เซตก็มาแล้วปีหน้า
โอ้ก็ไปกินไว้นั่นแหละใครต้องจูง
ไม่ใช่หมายถึงมันนะ
ข้าวต้ นั่นหลังว่าก็ว่าอย่างนี้
บ่ โอเค
หนูก็อยากพอดี
หลานสาวมันต้องมาหาแกล้งคนอื่นเขา
เฮ็ดบ่ต้นอันนี้แล้วหั่นเฮาพากันไปเก็บ
เอาผู้ใดไปโยนเก้าอี้ลงเป็นตัว
ไปแหลงแล้วขาหักอาเจ๊
โอ้
ที่เฮาไปเก็บในมันน่ะแต่กี้น่ะ
เดี๋ยวตัวที
ก็ใหญ่ของเราเห็นบ่ต้นย่าง
โอ้นี่บ่แม่
เออแม่นเบิดตัวเดียว
โอ้
ตัวว่าเราปลูกนั่นปลูกนี่มันก็ได้ของเราอีหลีเด้
ต้นยาง
ต้นย่างแต่ที่เฮาไปเก็บใน
มันบ่ได้ร่มแล้วเราปลูกต้นนั้นเอาร่มซะดอก
เอาก็
ไปนี่ไงสิสีไปมาไป
แล้วก็ตัดเอาต้นนั้น
เหี้ย
ตะกบกันออกเสย
มาเลยอะไรมีไม้เนาะ
แม่นบ่เอาต้นตะกบตำออกแม่นบ่นี่
ต้นตะกบ
โอ้คนอยากมาปลูกเอาร่ม
ไม่ มันตายเอง ต้นตะขบน่ะ
เพิ่นจะไปตัดทำไมมันยิ่งนั้นอยู่เนาะ
ไปตัดตั้งแต่หญ้ายังบ่อยากตัดก็ว่าต้นตะขบ
บ๊ายบายทาดาบ๊ายบายหน่อยค่ะ
มาตามคิดเบิ่งว่าก่อไผ่น่ะ